วันนี้เอาเคล็ดลับดีๆมาแบ่งปันสำหรับคุณแม่บ้านที่ชอบปลูกผักในสวนนะ นี่คืออะไร หาได้ในครัวเรานะ ครัวเรือน <coughs> อันนี้คือผงชูรสค่ะ ผงชูรส อันนี้คือเครื่องดื่มเรดบูล ถ้าเป็นเมืองไทยเราก็ใช้กระทิงแดงก็ได้ค่ะ อันนี้เตรียม อันนี้ที่ที่ตวงน้ำลิตรค่ะ อันนี้เหยือกนี้หนึ่งลิตรนะ แล้วก็นี้เลยค่ะ กะปิค่ะ กะปิตาอะไรก็ได้นะ นี่ช้อนตวง แล้วนี่เลยค่ะ พอเราเตรียมแล้วนี่ค่ะ ผงชูรสหนึ่งช้อนตวงกับน้ำนี่สองลิตรนะคะ น้ำสองลิตร แล้วก็กะปิ กะปินี่ประมาณหนึ่งขีด กะปิที่นี่แพงนะคะ บ้านเราไม่แพง ใส่ไปเลยค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ เครื่องดื่มเรดบูล ขวดนี้ประมาณสองร้อยห้าสิบมิลลิมิลลิลิตรค่ะใส่เลยใส่หมดเลยนะคะ ทีนี้เราคนผสมกันนะ คนให้จนกว่ากะปิเราจะละลายค่ะ หลังจากกะปิละลายแล้วเราก็ใส่ขวดไว้นะคะ นี่พอเราทำผสมกวนจนเรียบร้อยแล้วผสมเสร็จแล้ว จะได้ประมาณขวดละลิตรค่ะ ขวดนี้เราจะลดทีนึงผสมในน้ำนี่ในแกลลอนนี้ประมาณห้าลิตรนะคะ ผสมลงไปกะเลยสามครั้งค่ะ สามครั้ง แล้วก็ลดค่ะ ทดลองดูนะคะสองอาทิตย์ เอ่อลดแล้วรอสองอาทิตย์ค่ะรอรอดูผลว่าเอ่อผักเราจะเป็นยังไงบ้าง ปลอดสารพิษรับรองได้ เพราะผักเราปลูกกินเองค่ะ เพื่อสุขภาพที่ดีต่อทุกคนนะคะ มาฝากเล็กๆน้อยๆค่ะ รักษาสุขภาพกินผักทุกวันนะคะ สวัสดีทุกคนจ้า อันนี้คือหลังจากรดแล้วสองอาทิตย์นะคะ ผักคะน้าค่ะ รู้สึกว่าลองแล้วโตไวแล้วก็ใบสวยปกติ ไม่งามอย่างนี้ค่ะ เพราะว่าที่นี่อากาศจะเย็นนะ อันนี้งามได้ผลแล้วดูฟักทอง ฟักทองนี่ ทีแรกแคะแกนไม่งามอ่ะ อืมพอรดแล้วสองอาทิตย์ รดน้ำแล้วก็ฝนตกหน่อยโอ้โหงามนะคะนี่ฟักทองนะคะ ลองดูนะคะ ประหยัดเงินในกระเป๋าแล้วก็ปลอดสารพิษด้วยค่ะเพื่อสุขภาพนะคะ รักสุขภาพดูแลตัวเองด้วยค่ะทุกคนค่ะ